วันนี้นะครับ วันนี้มาป้อนนมกระรอกนะครับ ชงนมไปเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ รอให้เย็นแล้วนะครับ เป็นแบบเป็นแบบน้ำนะมีนิดเดียวนะครับ ไม่ได้เยอะนะครับสองตัว ป้อนประมาณนี้ก็ ป้อนประมาณนี้ดูนิดเดียวนะครับ แต่ว่า กินนี่แทบจะ แทบจะเหลือเลยนะครับ ต้องป้อนสองรอบนะ ดูน้อยนะครับ แต่ว่า เขาไม่เดี๋ยวนี้กินน้อยลงนะครับกระรอกนะ กินไม่เยอะนะครับ แล้วก็ตัวใหญ่ด้วยนะครับ ตัวใหญ่ขึ้นแต่ว่ากินน้อยนะ ป้อนนิดเดียวนะ ไม่เยอะนะ นี่ครับดูดูน้อยนะครับ แต่ว่า กินกันนี่คือ ก็ได้ประมาณสัก สามสลิงได้นะ นะสองสลิงกว่านะครับสามสลิงเพราะว่าเป็นสลิงใหญ่อยู่นะ เนี่ยไม่เยอะนะครับ ผมนมนะ ใครเห็นนะครับ นะเป็นนม ป้อนนะครับ แล้วก็ตอนนี้กำลังนอนนะครับ แล้วก็น่าจะตื่นแล้วนะได้ยินเสียงนะ เดี๋ยวจะป้อนนมนะเนี่ยตื่นแล้วนะ นอนแบบว่าอุ่นเลยนะครับ นอน ในที่นอนอุ่นๆเลยนะครับ เป็นผ้า นะครับ เนี่ยอันนี้เจ้ายักษ์ อีกช่องหนึ่งเจ้ามีโชคนะครับ เนี่ยเจ้ายักษ์กับเจ้ามีโชคนะเนี่ยตื่นมาแล้วนะตื่นมาเจอกันแล้วนะ ตื่นมาเจอกันแล้วนะครับ ตัวเท่าๆกันแล้วนะไล่ๆกันแล้วนะครับ เพราะว่า ตอนแรกเนี่ยเจ้าเจ้ายักษ์นี่ตัวใหญ่สุดนะ โตไวแต่ว่าตอนนี้เจ้ามีโชค เจ้ามีโชคนี่รู้สึกจะกินกินเก่งหน่อยนะแล้วก็โตไวแบบโตแบบก้าวกระโดดเลยนะครับโตไวนะครับตัวนี้ นะตอนแรกจะเล็กกว่าเจ้ามีเจ้าเจ้ายักษ์หน่อยนะครับ แต่ตอนนี้ โตไวนะครับแล้วก็โอ๊ย ไอตัวนี้ชอบ ไอตัวนี้ชอบไอ้นี่นะชอบสวบนะครับ ตัวนี้ชอบสวบนะครับ ต้องระวังนะ แล้วก็ดูว่าปีนป่ายนะแข็งแรงนะ เดี๋ยวนี้ผมเอา ตอนเย็นนะครับ ตอนเย็นเลิกงานมาก็จะเอาใส่ในกรงให้เขาวิ่งเล่นนะ ให้เขาวิ่งเล่นให้เขาปีนป่ายนะ แล้วก็เอาชีสนะครับ เดี๋ยวนี้เอาชีสให้กินนะ เอาชีสให้กินคนละสองสามก้อนนะ ก้อนเล็กๆนะครับ นะตอนนี้น่าจะหิวนมแล้วนะครับ เจ้ามีโชคนะครับ ก็หลังออกเป็นเริ่มเป็นสีทองแล้วนะครับ สีทองทองแล้วนะ ทองเยอะขึ้นนะครับ นี่ถ้าผัดขนนี่จะสวยเลยนะ นี่ครับ เจ้ามีโชคนะครับ แล้วก็เจ้ายักษ์นะครับ ที่ตัวนี้จะจะวิ่งจะไอ้นี่ไวนะครับ เดี๋ยวผมจะมาป้อนนมเขาก่อนนะครับ ป้อนนม สองตัวนี้ก่อนนะครับ ก็ตอนนี้รู้สึกจะถ่ายเหลืองๆถ่ายเหลวหน่อยนะครับไม่เป็นเม็ดนะครับ นะถ่ายไม่เป็นเม็ดถ่ายเหลืองนะครับน่าจะ ผมเอาผมเอาชีสให้กินด้วยนะครับแล้วก็นมนะ นมนี่ปกติเห็นถ่ายก็ขับถ่ายออกมาก็เป็นก้อนนะครับแต่เดี๋ยวนี้ขับถ่ายน้อยลงนะครับ ขับถ่ายน้อยลงแต่ว่า แต่เวลาถ่ายทีนึงเยอะอยู่นะครับเป็นก้อนเลยนะครับ แต่ว่าจะเป็นแบบเป็นชีสเป็นแบบเหลืองๆเหลืองๆอ่อนๆหน่อยนะครับไม่ถึงกับเละนะครับ นะครับเป็นอือเขานะครับอือเขาไม่เละมากนะครับไม่เราก็ไม่เป็นก้อนนะ <coughs> ไปเป็นไม่เป็นก้อนแข็งๆนะครับเป็นก้อนแบบอาจจะโอ๊ยเป็นก้อนนิ่มๆนะ นี่ครับชอบกัดนะตัวนี้ตัวนี้ชอบกัดนะแล้วก็ฟันยาวเลยนะครับ เนี่ยชอบสวบนะครับสวบ สวบเก่งนะฮะ ฟันยาวด้วยนะ ตอนเนี่ยมีโชคนะต้องระวังนะตัวนี้นะ แต่ว่าเจ้ายักษ์นี่ไม่ค่อยกัดนะครับ ยักษ์นี่ไม่ค่อยเท่าไหร่นะไม่ไม่นี่นะไม่ค่อยดิ้นด้วยนะครับไอตัวนี้ดิ้นไม่ค่อยดิ้นนะครับ จะช้าๆหน่อยนะครับตัวนี้ อันนี้ขนขึ้นเยอะแล้วนะคือขนขึ้นเต็มที่แล้วนะครับ โอ๊ยโอ๊ย ใครเข้ามารับชมนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเดี๋ยวต้องป้อนนมน้องก่อนนะครับ น่าจะหิวเต็มที่แล้วนะ ดูจากอาการนะครับ นี่ครับโอ๊ย ปีนป่ายนะครับตัวนี้ชอบชอบกัดนะครับตัวนี้นะมีโชคนี่นะครับ เนี่ยน่าจะหิวนมด้วยครับชอบกัดด้วยนะครับ เดี๋ยวนี้เริ่มเอา เอาขึ้นกรงนะครับให้วิ่งเล่นนะครับเพราะว่าเขาแข็งแรงนะครับตัวประมาณเก็บ